สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะมาเล่าเรื่องวรรณคดีพุทธศาสนาเรื่องหนึ่งที่ฮิตมากในอดีต แต่ก็ยังคงความสำคัญมาจนถึงปัจจุบัน นั่นคือเรื่องพระมาลัย หลายคนอาจจะเคยได้ยินชื่อนี้จากงานบุญหรืองานบวชใช่ไหมคะ จริงๆ แล้วเรื่องนี้ไม่ได้มีไว้แค่ความบันเทิงนะ แต่เป็นเหมือนคู่มือให้คนทำความดี และเตรียมตัวสำหรับชีวิตในอนาคตเลยล่ะค่ะ เรื่องราวนี้เริ่มจากพระมาลัยเถระ ท่านเป็นพระอรหันต์ที่มีฤทธิ์มาก ท่านเดินทางลงไปโปรดสัตว์ในนรก แล้วก็ขึ้นไปเยี่ยมชมสวรรค์ จุดพีคของการเดินทางอยู่ที่สวรรค์ชั้นดุสิตนี่แหละค่ะ เพราะที่นั่นเองที่ท่านได้เข้าเฝ้า พระศรีอริยเมตไตร ซึ่งเป็นพระพุทธเจ้าที่จะมาตรัสรู้ในอนาคต แล้วบทสนทนาที่สำคัญที่สุดก็เกิดขึ้นตรงนี้เลยค่ะ พระศรีอริยเมตไตรทรงตรัสถามพระมาลัยว่า ชาวโลกมนุษย์เป็นยังไงบ้าง แล้วพระมาลัยก็เล่าว่า คนส่วนใหญ่ก็ทำบุญหลายอย่างเลยค่ะ ทั้งทำทาน รักษาศีล และจัดเทศนาธรรม จากนั้นพระศรีอริยเมตไตรก็ทรงฝากคำฝากฝังที่สำคัญมากๆ มาถึงชาวโลกทุกคน นั่นก็คือ ถ้าอยากจะเกิดในศาสนาของอาตมา ให้ฟังเทศน์มหาเวสสันดรชาดกให้จบในวันเดียว แค่ฟังจบในวันเดียวก็พอแล้วหรอคะ ใช่ค่ะ และนี่แหละคือจุดที่ทำให้การฟังเทศน์มหาชาติเป็นพิธีสำคัญสุดๆ ทำไมต้องฟังมหาชาติให้จบในวันเดียว จริงๆ แล้วความเชื่อเรื่องการเทศน์มหาชาติมีมาตั้งแต่สมัยสุโขทัยแล้วค่ะ แต่พอมีวรรณคดีเรื่องพระมาลัยเข้ามา เรื่องราวนี้ก็เลยเหมือนมีการรับรองอย่างเป็นทางการจากพระพุทธเจ้าองค์ต่อไปเลยละค่ะ การฟังมหาชาติให้จบในวันเดียวมีเหตุผลมากกว่าแค่ทำตามคำสั่งนะคะ มันเป็นกุศโลบายที่สอนให้เราฝึกความเพียร ความอดทน และความตั้งใจ ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญในพระพุทธศาสนา นอกจากนี้ยังเป็นโอกาสให้คนในชุมชนได้มารวมตัวกัน และสร้างความสามัคคีด้วยค่ะ อยากเกิดในยุคของพระศรีอริยเมตไตรต้องทำยังไง นอกจากฟังเทศน์มหาชาติแล้ว ตามคัมภีร์ยังบอกไว้ด้วยว่า คนที่อยากไปเกิดในยุคของพระองค์ ควรมีคุณสมบัติ 13 ประการ คุณสมบัติเหล่านี้ไม่ได้ยากเกินไปเลยค่ะ 1. เน้นการสร้างสาธารณประโยชน์ เช่น สร้างสะพาน ขุดบ่อน้ำ สร้างถนน สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่แค่บุญส่วนตัวนะ แต่เป็นการสร้างประโยชน์ให้กับสังคมส่วนรวมด้วย สนับสนุนพระพุทธศาสนา เช่น บวช สร้างวัด ปลูกต้นไม้ให้วัดร่มรื่น มีคุณธรรมพื้นฐาน เช่น รักษาศีล มีความกตัญญูต่อบุพการี เคารพผู้ใหญ่ หลักการทั้งหมดนี้ไม่ได้ให้เราทำบุญเพื่อตัวเองอย่างเดียว แต่สอนให้เราเป็นคนดีที่ช่วยเหลือสังคม และมีคุณธรรมในชีวิตประจำวันด้วยค่ะ ฟังเทศน์มหาชาติแล้วได้อะไร การฟังเทศน์มหาชาติก็มีอานิสงส์หรือผลบุญที่น่าสนใจมากเลยค่ะ โดยหลักๆมี 5 ข้อด้วยกัน คือ จะได้พบพระศรีอริยเมตไตรในอนาคต เมื่อตายแล้วจะไม่ตกนรก จะได้ไปเกิดในสวรรค์และมีสมบัติอันมโหฬาร เมื่อถึงยุคของพระองค์จะได้เกิดเป็นมนุษย์ และจะได้ฟังธรรมจากพระองค์โดยตรง และบรรลุธรรมในที่สุด นอกจากนี้การฟังแต่ละกัณฑ์ก็ยังมีอานิสงส์เฉพาะที่ตอบโจทย์ชีวิตประจำวันด้วยนะคะ อย่างเช่น กัณฑ์ทศพรทำให้ได้รับทรัพย์สมบัติตามที่ปรารถนา หรือกัณฑ์มัทรีที่ทำให้มั่งคั่งและอายุยืน ซึ่งอานิสงส์เหล่านี้มีทั้งเรื่องทรัพย์สิน และเรื่องความสุขทางใจทำให้ประเพณีนี้อยู่ได้นาน เพราะตอบสนองความต้องการของคนได้อย่างครอบคลุมเลยค่ะ เรื่องของพระมาลัยเลยเป็นมากกว่าวรรณคดีธรรมดาธรรมดานะ มันคือเครื่องมือที่ใช้เรื่องเล่ามาสอนธรรมะ ใช้เป้าหมายที่ยิ่งใหญ่มาเป็นแรงจูงใจให้คนทำความดี และเป็นสะพานที่เชื่อมความเชื่อเรื่องพระศรีอริยเมตไตรยกับการเทศน์มหาชาติอย่างชาญฉลาด ทั้งหมดนี้ก็เพื่อหล่อหลอมให้คนเป็นคนดี และสร้างสังคมที่สงบสุขนั่นเองค่ะ ถ้าใครอยากรู้เรื่องราวเกี่ยวกับพระมาลัยและพระศรีอริยเมตไตรยเพิ่มเติม คอมเมนต์มาคุยกันได้เลยนะคะ